เงิน เป็นลูกนายทหาร ลูกข้าราชการระดับสูง หรือนักการเมือง
ในใจของเรา ดังนั้น เราจึงต้อง
ผมชายแดนครับ
ผมชื่อ
ฝ่ายไว้ก่อนนะพวกมึงอะ เฮ้ย ฝ่ายก่อนนะมึง
ขอบใจพวกนายมาก
No problem. กูทนอะไรได้ทุกอย่างหมด ยกเว้นใครมาด่ากูว่าไอ้ควาย
รีบอาบน้ำต่อเถอะเดี๋ยวโดนแหวงนะเว้ย
ไตรศูนย์ถูกส่งมาที่นี่เพราะพ่อเป็นศิษย์เก่าเข้มแข็ง กุศลสร้าง ต้องการอิสระ
ระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆ หน้าที่และสิทธิของนักเรียนทุนของโครงการ เธอก็ไปอ่านเอาจากในนี้ สำหรับปีการศึกษาแรกนี้ ทุกวัน เธอต้องมาช่วยทำความสะอาดโบสถ์ จัดเตรียมพิธีมิสซา ต่อไปนี้ ทรัพย์สินทุกอย่าง อยู่ในความรับผิดชอบของเธอแล้ว
ครับคุณพ่อ พวกนายอยากจะรู้ไปทำไมอ่ะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเรากับไอ้กูมันอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้พวกนาย กับน้องน้ำแข็งมีเรื่องส่วนตัวกัน ไม่ให้พวกเรารู้เหรอ
ผมขอร้องเถอะ เลิกยุ่งกับเรื่องพวกนี้สักทีเถอะ
อะไรวะ
ก็นั่นน่ะ มันสมุดทะเบียนนักเรียนปี 2495 ไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมอ่ะ
ก็เรื่องหม่อมราชวงศ์ดาวดึงไง ชายแดน
แปลกแฮะ ทำไมไม่มีรายชื่อหม่อมราชวงศ์ดาวดึงส์อยู่ในทะเบียนนักเรียนปี 2495 เลยอะ
ไหนว่าพี่แกออกจะเด่นดัง ขนาดมีชื่อในฮอลล์เฟม
แต่ในบันทึกลงทะเบียนนักเรียนมี 116 คน แต่ในรายชื่อมีแค่ 110 คนเท่านั้นน่ะ
และอีก6คนหายไปไหน
ท่านเป็นใครครับ ช่วยสะกดชื่อให้พวกเราทราบด้วยครับ
ผมไม่ทราบว่าผมทำอะไรผิดครับ
สูทสวยดีนี่หวะ ปกสไตล์อิตาเลียนซะด้วย ตีเกล็ดซะเอวข้อเลยนะ
อ๋อ ยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลย ผมกุศลสร้างครับ
ผมชายแดนครับ
ผมชื่อ
ผมป้องเขตครับ เตียงผมอยู่ไหนครับ
เหลืออยู่2เตียงครับ มีเตียง2กับเตียง5
แต่กูจะนอนเตียงกลาง
เขตคิดว่าการเข้ามาเรียนที่เซนต์จอร์จจะทำให้เขาเด่นดัง
ทำตามไอ้แหวงสั่งก็พอแล้วฮะ เฮ้ยป้องเป็นไรวะ
ป้องเป็นไร
พี่ตีตายกูไม่อยากเชื่อ
ใจเย็นป้อง มันเรื่องอะไรกันอะป้อง แล้วนายไปเกี่ยวอะไรกับพี่ตีเขาด้วยล่ะ
เราเจอพี่กันตอนอาบน้ำยังพูดกันเลย
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนบ่ายหลังซ้อมรักบี้
แปลว่าเขาตายหลังจากที่นายออกจากห้องน้ำกันเหรอ
อย่าเอ็ดไปป้อง เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ได้ยินหรอก นายอาจจะซวยนะ เขาอาจจะเรียกนายไปสอบสวนก็ได้
สอบก็สอบสิวะกูไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
แล้วถ้าเกิดว่าเขาหาว่านายทำล่ะ
เราจะทำอะไรพี่เขาได้วะมีแต่เขาอ่ะจะอัดเรา
แล้วเขาอ่านนายหรือเปล่าป้อง
คุณครูครับคุณครูชื่ออะไรครับ
ชื่ออรชาจ้ะ
ผมชื่อไตรสูงครับชื่อเล่นชื่อน้องไตรครับ
ยินดีรู้จักนะในฐานะที่เรารู้จักกันแล้วเนี่ยครูจะขอทดสอบความรู้พื้นฐานเธอหน่อย อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองชิ้นนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรไตรศูนย์
Test tube ครับผม
ดีแล้วนี่ล่ะ
บีเกอร์ครับ
นั่นเธอทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็ตอบคำถามของคุณครูไงครับ
ดี
ไงได้เรื่องกระเป๋า นี่เดี๋ยวฉันก็ฟ้องพ่อหรอกขึ้นมาทำไมบนนี้ยะ
ทีฉันเธอจะไปฟ้องพ่อที่ไอ้กูกับวิชายินดีต้อนรับใช่ไหม
เฮ้ยบ้าไงอย่าไปพูดมั่วๆ
เดี๋ยวสิฉันก็ทีมล่าฆาตกรเหมือนกันนะ
พ่อ
เฮ้ย
พ่อ
จะบ้าเหรอ
พ่อ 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 พ่อ
นี่มันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วรู้ไหมน้ำแข็งนอนได้แล้ว
โอ้ย
ที่นี่อากาศดีมากนะลูก สินจะได้สุขภาพดีๆไงจ๊ะ คอยดูสิ อยู่ๆไปสินต้องชอบแน่ๆเลย
โอ้กันอย่างนี้สิ เพื่อนๆถึงได้รังแกเอา ระวังเถอะจะมาเจอที่นี่อีก
มึงลงมาที่นี่ทำไมวะ ครูสั่งห้ามแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้ามลงมาที่นี่อ่ะ
ไม่กลัวไงวะ กลับขึ้นตึกไปเลยป่ะ
หนีไปไหน มาดิมึงจะหนีไปไหนฮะ มึงคิดจะหนีกูใช่ไหม เพราะกูมันไม่เก่งไอ้พวกนั้นน่ะ มึงอ่ะถึงไม่สนใจกู
ยิงมันเลยไอ้ป้อง ยิงดิวะมัวทำอะไรอยู่ กูบอกให้ยิงแล้ว
กูยิงไม่เป็นว่ะ
โอ้ยโอ้นี่ เฮ้ย เฮ้ย
รีบไปที่โบสถ์ก่อนเร็ว
พ่อมึงตายไอ้เวร หยุดเดี๋ยวนี้เว้ย เงียบหนวกหู มึงจะร้องไปหาหาอะไรวะ
ไอ้ตายสูมันตาย
เวรเอ้ย เรื่องแค่นี้เองเหรอวะ มึงเป็นลูกผู้ชายป่ะ จะเศร้าโศกอะไรกันนักหนา ไปเลยหนวกหู ไปไกลตีนกูเลยไป กวนชิบหายบรรยากาศไม่งแห่งซวยเลย
กูว่า
ไอ้ป้อง ดูแม่งจ๋อยมาเว้ย
ไปมันมาเลย เชี่ยเอ้ยกูตกใจหมด
แต่กูก็ตกใจเหมือนกัน
ไอ้ห่าโจ้เสือเข้ามาไม่ซุ้มไม่เสียงวะกูใจแทบวาย
นี่หรือวะ นี่หรือว่านักกีฬารักบี้ดีเด่น ตัวแม่งอย่างควายใจแม่งเท่าจิ๋มมด อย่าลืมเข้าเรียนนะมึงเดี๋ยวบาร์เทอร์แม่งเล่นเอาเว้ย
กูรู้แล้วเดี๋ยวกูตามไปอาบน้ำแป๊บเดียว
เร็วๆนะเว้ย
เออกูรู้แล้ว
เฮ้ยเร็วๆเข้า
เฮ้ยเชี่ยเอ้ย
หนูว่า ต้องมีตัวอะไรมากินมันมากกว่า
เธอไม่ต้องกลัวแล้วนะ พ่อรับรอง พวกนั้นไม่มีทางทำอะไรเธอได้เด็ดขาด
ทีแรกผมก็ไม่แน่ใจว่าใครฆ่าไอ้เหลืองนะครับ
ตรงนั้น ทิ้งปืนด้วย
เฮ้ย ชายแดนเฮ้ยชายเฮ้ยชายเป็นอะไรวะ
ทุกคนระวังตัวด้วย พวกมันมีปืน
ปืนอะไรครับ brother ไหนอะปืนฮะไหน
แล้วนั่นเป็นอะไรไปล่ะ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบก็ถอยออกไป ยกมือขึ้นด้วย ช้าๆจับพวกมันไว้
เฮ้ยจับเลย
หม่อมราชวงศ์ดาวดึงศิลา คนอื่นนะมีแต่แก่ๆแต่พอคนนี้ อายุพอๆกับพวกเราได้มั้ง
ไม่เห็นเขียนบอกไว้เลยว่าเก่งหรือดียังไง